ฮัลโหล ฮัลโหลพี่น้องครับได้ยินไหมครับ โอเคครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ขอต้อนรับ พี่น้องทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมนี้นะครับและก็ พี่น้องที่ กำลังนมัสการพระเจ้าร่วมกันกับเราทางออนไลน์นะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ พระเจ้าได้เปิดโอกาสให้ ผมได้รับใช้พระองค์ในการแบ่งปันพระคำของพี่น้องจะจะเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า ทุกครั้งที่ผมขึ้นมาแบ่งพระวจนะคำของพระเจ้าผมไม่ถือว่า ผมเทศนาสั่งสอนให้กับพี่น้องนะครับเพราะสิทธิ์อันนั้น อยู่ที่ท่านอาจารย์ปาเท่านั้นเพราะท่านเป็นสบของเรา ส่วนที่ผมมานี่ แค่แบ่งปันพระคำ ให้พี่น้องนะครับอาจจะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นสิ่งที่ พระเจ้าได้หนุนใจและหัวข้อในเช้าวันนี้ ที่ผมจะจะแบ่งปันกับพี่น้อง เป็นหัวข้อที่ผมไม่รู้ว่าจะ ขึ้นหัวข้ออะไร แต่มีคำถามอยู่สามคำถาม ทำให้ พระเจ้า เร้าใจผมว่าโอเคอย่างนั้นหัวข้อ ก็คือ สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันในเช้าวันนี้ก็คือ รู้จักตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์ ตามหลักพระวจนะของพระเจ้านะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับผมขอเวลาสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะ ได้ยินได้ฟัง คำแบ่งปันนะครับให้เราร่วมใจกันในฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ ที่พระองค์ทรงอยู่ด้วย ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทับอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายและพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนข้าแต่พระเจ้า เช้าวันนี้ลูกขอมอบเวลาไว้กับพระองค์ ที่พระองค์จะทรงส่องสอนเราผ่านพระวจนะคำของพระองค์ ให้เรารู้ถึง ชีวิตตัวตนที่แท้จริงที่พระองค์ทรงสร้างให้กับเราและเราจะต่อสู้และดำเนินชีวิตของเรา สิ่งนี้ได้อย่างไรในปัจจุบันนี้และในอนาคตที่พระองค์จะทรงจัดเตรียมแผนการที่ดีไว้ให้กับเราข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดเจิมเราทั้งหลายทุกคนเจิมพี่น้องของข้าพระองค์และเจิมข้าพระองค์ที่จะกล่าวพระคำของพระองค์ได้ถูกต้องและนำพาข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยข้าแต่พระเจ้า มอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โอเคครับ เช้านี้เริ่มด้วยสามคำถามนะครับพี่น้อง คำถามที่หนึ่ง ทำไมมีผู้เชื่อใหม่เข้ามาคริสตจักรของเราเกือบทุกอาทิตย์ แต่หาย เกือบทั้งหมด คำถามที่สอง ทำไมยังมีผู้เชื่อเก่า ที่โบสถ์ก็มา รับใช้ก็มีส่วนร่วม แต่อุปนิสัย หลายอย่างยังไม่เปลี่ยนแปลง อุปนิสัยหลายอย่างนั้นหมายถึงความบาป สาม ทำไมผู้รับใช้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำของคริสตจักร ยังละทิ้งพระเจ้าได้ นะครับนี่คือสามหัวข้อที่ผมอยากจะแบ่งปันพี่น้องโอเคเราเข้ามาหัวข้อที่หนึ่ง ทำไมผู้เชื่อใหม่เข้ามาเกือบทุกอาทิตย์แต่หายไปเกือบทั้งหมด มีสามสาเหตุด้วยกันนะครับหนึ่ง ออกมารับเชื่อแบบงงๆ พี่น้องเข้าใจไหมครับ ออกมารับเชื่อแบบงงๆ คือ คนที่พามาแนะนำมาให้ออกมาก็ออกมา แต่ไม่รู้ออกมาทำไม เพราะไม่คิดว่าจะออกมา นี่คือเหตุผลที่หนึ่งแบบงงๆนะครับ โอเค เหตุผลที่สอง ออกมารับเชื่อแบบเกรงใจ หรือมีเงื่อนไข รับเชื่อพระเจ้าแบบเกรงใจหรือมีเงื่อนไขเพราะว่า ญาติพี่น้องแฟนหรือ whatever อะไรก็แล้วแต่พามา ถ้าวันนี้ไม่รับเชื่อ ก็อาจจะมี something wrong ก็ได้ ก็รับเชื่อไปก่อน เผื่อจะได้กลับบ้านได้ด้วย อันนี้ แบบเกรงใจ นะครับ เหตุผลที่สาม อันนี้รับเชื่อจริง อันนี้พิจารณานะครับรับเชื่อจริง แต่บางคนเกิดผลและบางคนก็ไม่เกิดผล ตาม คำอุปมาของพระเยซูคริสต์ ในหนังสือมัทธิว มาระโกและลูกา คำอุปมาของพระเยซูคืออะไรครับ พระเยซูคริสต์พูดถึงผู้หว่านเมล็ด และบอกว่าเมล็ดคือพระวจนะคำของพระเจ้า เมล็ดตกลงข้างทาง เมล็ดตกลงในดินที่มี หนาม เมล็ดตกลงในดินที่มีหิน และเมล็ดตกลงมาใน ดิน ดี ตกข้างทางตกหนามตกหินไม่เกิดผลแต่เกิดผลที่ตกดินดี และพระเยซูคริสต์บอกว่า ดินดีก็คือหัวใจของเรานั่นเอง นี่คือสามเหตุผล โอเคนะครับพี่น้องข้อที่หนึ่ง ผ่านไปแล้ว ข้อที่สอง ทำไมผู้เชื่อเก่าที่มา โบสถ์ รับเชื่อแล้วโบสถ์ก็มา มีส่วนรับใช้ด้วย แต่ อุปนิสัยหลายอย่างยังไม่เปลี่ยนแปลง คำว่าอุปนิสัยหลายอย่างไม่เปลี่ยนแปลงคืออุปนิสัยความบาป ทำไมยังไม่เปลี่ยนแปลงอ้าวเชื่อแล้ว รับใช้แล้ว นะครับ ทำไม โอเค ให้เราพิจารณาข้อพระคำของพระเจ้าหลายข้อในเช้าวันนี้นะครับ และผมขออนุญาตนะครับพระเจ้าคำของพระเจ้ามีบางส่วนมีบางข้อ ที่ผมจะนำภาษาอังกฤษเข้ามาเพราะภาษาอังกฤษเป็น คำอธิบายได้ชัดเจนกว่า นะครับแต่ว่าจะใช้คู่กันเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจในพระคำที่ผมจะแบ่งปันในเช้าวันนี้นะครับโอเค หัวข้อที่หนึ่ง นะครับ ข้อที่หนึ่ง พี่น้องครับเราทั้งหลายรู้ดีเราทั้งหลายทราบดีจากหนังสือพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสาม พระเจ้าคำของพระเจ้าบอกว่ามนุษย์ประกอบด้วยสามส่วน คือ วิญญาณ จิตใจ และร่างกาย วิญญาณ spirit จิตใจ soul และร่างกาย body นะครับ พระคัมภีร์บอกเราแน่นอนเลยว่าพระเจ้าสร้างเรามามีสามส่วนอันนี้ นะครับ ให้เราดูข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับ ปฐมกาลบทที่สองข้อที่เจ็ด เป็นข้อพระคำที่พระเจ้าสร้างมนุษย์คนแรกคืออาดัม นะครับอันนี้พี่น้องผมก็พี่น้องคง เคยอ่านพระคำนี้แล้วแหละแล้วก็ผ่านมาคำนี้ด้วยแหละ นะครับ ภาษาไทยนะครับ ปฐมกาลบทที่สองข้อที่เจ็ดพระยะโฮวาทรงสร้างทรงปั้นมนุษย์ ด้วยผงคลีดิน และทรงระบายลมหายใจแห่งชีวิตเข้าไปในรูจมูกของเขา และมนุษย์ผู้นั้นก็มีชีวิตขึ้นมา อ่า โอเค มนุษย์พระเจ้าปั้นเอาดินขึ้นมาปั้นแล้วเป็นมนุษย์เป็นคนนะครับแต่ยังไม่มีชีวิต และพระองค์ ระบายลมหายใจ ภาษาอังกฤษเขียนอย่างนี้นะครับ breath of life ลมหายใจของพระเจ้า ใส่ลงไป ในอาดัม นะครับ และภาษาอังกฤษบอกว่า man became a living soul คือ living soul นะครับคือจิตใจที่มีชีวิตพี่น้องครับ ขอพี่น้องจดจำคำว่า living soul ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวท้ายบท จะให้พี่น้องเปรียบเทียบดูนะครับว่าทำไมจิตใจเราถึงไม่คงที่คงวานะครับ โอเค ยังมีพระคำอีกหลายข้อที่บอกเราว่ามนุษย์ประกอบด้วยสามส่วน โยบบทที่สามสิบสองข้อแปดบอกว่า มีวิญญาณที่อยู่ในมนุษย์เป็นลมหายใจของผู้องค์มหิทธิฤทธิ์ที่ทำให้พวกเขาเข้าใจ เห็นไหมครับภาษาอังกฤษบอกว่ามีสปิริตในมนุษย์ มีวิญญาณแล้วนะครับวิญญาณมาจากไหนก็พระเจ้าให้มา โยบสามสิบสามข้อสี่ พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างข้าและลมปราณขององค์ ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ได้ให้ชีวิตแก่ข้า อันนี้ เห็นไหมครับลมปราณเมื่อกี้เรา ลมหายใจของพระเจ้าอันนี้คือลมปราณนะอันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น อาดัมจึงกลายมีเป็นชีวิตนะครับ โอเค โยบสามสิบสามข้อสี่ภาษาฉบับภาษาอังกฤษอย่างนี้ครับ Spirit of God has made me นี่ชัดเจนเลย And the breath of the Almighty gives me life นะครับอันนี้ภาษาอังกฤษพูดชัดเจน โอเคปัญญาจารย์สิบสองข้อเจ็ดก็บอกอีกนะครับแล้วผงขี้ดินกลับไปสู่แผ่นดินโลกเหมือนอย่างที่มันเคยอยู่ และวิญญาณจะกลับไปสู่พระเจ้า ผู้ทรงประทานวิญญาณให้มันนั้น นะครับ ฉบับภาษาอังกฤษเขียนว่า พระเจ้าสร้าง body เห็นไหมครับ Then the dust of which God made man body will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it นะครับ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ภาษาอังกฤษบอกเราถ้าเราเข้าใจ โอเคยากอบสองข้อยี่สิบหก ร่างกายที่ปราศจากวิญญาณไร้ชีวิตฉันใด ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็ไร้ชีวิตฉันนั้น ฉบับภาษาอังกฤษเขียนว่า For just as the human body without the spirit is dead, so faith without work วงเล็บ of obedience is also dead นะครับ ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็คือ การเชื่อฟังนั่นเอง ก็คือความตาย นะครับโอเค นี่คือ ข้อพระคัมภีร์ที่ยืนยันว่าพระเจ้า สร้างมนุษย์มามีสามส่วน โอเคพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ เริ่ม ที่ผมจะเริ่ม ให้พี่น้องได้ถึง คำว่าจิตใจนั้นเปลี่ยนไม่คงที่อย่างไร หลังจากที่พระเจ้าสร้างอาดัมเสร็จแล้วพระคัมภีร์บอกว่า พระองค์ให้เขาอยู่ในสวนเอเดน และในสวนนั้นในปฐมกาลบทที่สิบสองพระเจ้าทรงกำชับเขาว่า มีต้นไม้ต้นหนึ่ง เรียกว่าต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่ว เจ้าอย่ากิน ผลไม้นั้นเพราะในวันที่เจ้ากิน ในวันที่เจ้ากินผมจะเน้นตรงนี้นะครับพี่น้อง ในวันที่เจ้ากิน ต้นไม้นั้นเจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอน โอเคพระคัมภีร์ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วพี่น้องก็ทราบดีนะครับเกิดอะไรขึ้นอาดัมไอวาก็กินผลไม้อันนั้น และพระเจ้ารู้ได้ยังไงครับ ปฐมกาลบทที่สามข้อที่แปดบอกกับเราว่า เมื่อเขาทั้งสองได้ยินสุรเสียงของพระยะโฮวาพระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวนในเวลาเย็น และอาดัมและกับภรรยาของเขาได้ซ่อนตัวจากพระพักตร์ของ พระยะโฮวา ในข้อนี้ บอกกับเราว่า เมื่อพระเจ้าสร้าง เขาทั้งสองคนแล้วให้อยู่ในสวนแล้ว พระเจ้าพูดคุยกับเขา นะครับพระเจ้าดำเนินมาหาเขา ดำเนินมาหาเขา นะครับ และพระเจ้ารู้เดินทันทีว่าเมื่อเขาบอกว่าเขาซ่อนตัว เมื่อวานนี้สมมติ เมื่อวานนี้พระเจ้ามาหาเขา เขาก็สวัสดีพระเจ้า คุย พอมาวันนี้ พระเจ้า ลูกซ่อนตัว เกิดอะไรขึ้นพระเจ้ารู้ทันทีแล้วว่าทำไมครับ เขาได้ ทำผิดต่อพระเจ้าแล้ว กินผลไม้นั้นแล้ว พี่น้องครับ เมื่อกี้เราอ่าน ปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดวันใดที่เจ้ากิน เจ้าต้องตายอย่างแน่นอน ปฐมกาลบทที่สามข้อที่แปด เขาซ่อนตัว ปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบเจ็ด เขากิน แสดงว่าอะไรครับ เขายังไม่ตาย เพราะบทที่สองมาก่อนบทที่สาม ถูกไหมครับ เขายังไม่ตายเขาซ่อนตัว อ้าวแล้วพระคัมภีร์บอกว่า วันใดเจ้ากินเจ้าต้องตาย แสดงว่าพระคัมภีร์พูดไม่ถูกต้องเปล่าครับ ไม่ใช่ พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ ตอนที่เขาสองคนกินแล้ว พระเจ้าทำอะไรเขาครับ พระเจ้า ไล่เขาออกจากสวน ไล่เขาออกจากสวน เขาไม่มีโอกาสที่จะพูดคุยกับพระเจ้าอีกแล้ว เขาไม่มีโอกาสที่จะมาสนทนากับพระเจ้าอีกเลยหลังจากที่เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ที่เขามีกับพระเจ้าณวันที่เขากิน พระเจ้าตัดเลย พระเจ้าตัดเขาเลย ความสัมพันธ์ที่ตาย ศาสนศาสตร์เราเรียกว่าตายฝ่ายวิญญาณ ความสัมพันธ์ขาด นะครับ และ หลังจากนั้น อาดัม พระคัมภีร์ในปฐมกาลบทที่ห้าข้อที่ห้าบอกว่า อาดัมมีชีวิตอยู่อีกเก้าร้อยสามสิบปี ท่านถึงสิ้นชีวิต ความบาปเข้ามา อาดัมตายหลังจากนั้น เก้าร้อยสามสิบปี พี่น้องครับ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกเราว่า วันอาทิตย์เท่าไหร่ เดือนไหนปีไหนที่พระเจ้าสร้างอาดัม และพระคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกเราด้วยว่าอาดัมมีอายุเท่าไหร่ที่เขาตาย เพราะในเวลานั้น ยังไม่มีเวลากำหนด ยังไม่มีอะไรเป็นตัวกำหนดว่าอาดัมถูกสร้างมาแล้วเขาจะต้องตาย แต่เมื่อความบาปมา อาดัมเริ่มตาย เขามีอายุต่อจากที่เขาทำบาปแล้วอีกเพียงแค่เก้าร้อยสามสิบปี อาดัมถึงตาย อันนี้เรียกว่า ผลของความบาปก็คือความตายตามหนังสือพระธรรมโรม ตายครั้งที่หนึ่งตายฝ่ายวิญญาณตายครั้งที่สองคือตาย ร่างกาย นั่นหมายความว่าตอนที่พระเจ้าสร้างเขามานั้นพระเจ้าอาจจะสร้างมาร้อยปีพันปี หรืออาจจะมากกว่านั้นเราไม่รู้ นะครับรู้อย่างทีหนึ่งว่าเมื่อความบาปเข้ามา เขาก็มีชีวิตได้อีกแค่เก้าร้อยสามสิบปี นะครับ นี่คือ พระคณะคำของเจ้าบอกกับเรางั้น และ ความบาปนี่เอง ที่ทำให้มนุษย์ต้องรับ ความตายและความบาปนี้ได้ลงสู่ เราทั้งหลายทุกคนหรือ รุ่นลูกรุ่นหลานทุกคนที่อยู่กับมาเป็นมนุษย์ รับผลบาปอันนี้เช่นเดียวกัน ตามพระเจ้าคำของพระเจ้าสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ด ว่าไว้อย่างนี้นะครับ สดุดีห้าสิบบอกว่าข้าพระองค์ได้ถือกำเนิดมาในความชั่วช้าและมารดาของข้าพระองค์ได้ตั้งครรภ์ข้าพระองค์ในความบาป นะครับพระคัมภีร์ยืนยันว่าความบาปลงมาสู่มนุษย์ทุกคนและทุกคนเกิดมาก็มีความบาปแล้ว พระธรรมโรมบทที่ เจ็ดข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบ นะครับ พระข้อคำนี้ก็บอกเราอีกว่า ความบาปอยู่ในตัว ต้องการทำดีแต่ทำไม่ได้ เพราะความบาปฝังอยู่ลึก ฉะนั้น สิ่งที่จะทำดีก็ไม่ได้ทำ สิ่งที่ไม่ต้องการทำคือความบาปก็ยังทำอยู่ อาจารย์เปาโลจึงบอกว่าฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำจึงไม่ใช่ตัวของข้าพเจ้าแต่เป็นความบาปที่อยู่ในตัวของ คนนั้น